สักกากลับมาแล้วจ้า ดูได้จะเหมาตู้ไหม ไม่เคยได้หรอกเก้าเพชรนะ ดูแววแล้วจะเหมาตู้ เหมาตู้เลยจ้า อัพเลเวลกันเถอะโอ้มีตั้งเก้าร้อยกว่าเนี่ยเก็บมาหนึ่งปี ดูดิอัพได้ถึงเลเวลไหน <coughs> โอ้อัพได้ถึงเลเวลหกเลยเว้ย เลเวลเจ็ดยังไม่พอซื้อ ซื้อสองพันก็อีกเจ็ดร้อยเพชร พันสาม ซื้อพันสามสองครั้งก็น่าจะพอ พันสามร้อยเพชรกินรอบที่สอง ไปดูกันพอยัง โอ้ยังไม่พอไข่ประมาณสี่สิบห้าสิบ น่าสี่ร้อยเพชรน่าจะพอละ โอเค รู้เจ็บไปเลยจ้า โอ้ท่าเยอะแยะจะใส่ช่องไหนวะเนี่ย อืมเต็มเลย